ครับสวัสดีเย็นวันเสาร์นะครับ พักผ่อนสบายๆนะครับ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเกือบจะหกโมงเย็นแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงได้พักผ่อนอยู่บ้านหรือว่าอาจจะมีบางท่านไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าในห้างเย็นๆดีกว่านะครับเนี่ย โอ้โห อากาศร้อนเหลือเกินครับผม ก็วันนี้เรามาอีโวเจ้าตัวคิเรฮานะดีกว่านะครับ ตอนนี้เจ้าตัวนี้ของผมเนี่ยเลือกมาแล้วเรียบร้อยครับผมเป็น IV ร้อยเสียด้วยครับ ก็จากการ อีโว เลยแล้วกันนะครับ เป็นคิเรฮานะนะครับผมก็เจ้าตัวคิเรฮานะนะครับ มาดูกัน โอ้โห ภาษาญี่ปุ่นคิเรนะนี่แน่แน่นอนครับคิเรอินี่ก็คือ สวยนะครับ น่ารักนะครับ ส่วนฮานะแปลว่าดอกไม้ นี่ครับมาดู ดอกไม้เริงระบำของเรากัน มา นี่ครับ โอ้โห ตัวแรกในโปเกเด็กครับ แล้วก็ตัวนี้สุดยอดมากครับ เพราะว่าเช็ค IV เรียบร้อยแล้วครับ IV ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ โอ้โห โอ้แต่ถ้าไม่ตายนี่ <laughs> อะไรครับเนี่ย Left Brand เหรอครับ อือหือ ก็ดีไหมเนี่ย skill นี้ไม่ผมก็เดี๋ยวลอง ไปตียิมดูน่าจะเป็นท่าไม่ตายที่ค่อนข้างจะเร็วนะครับผม ก็ เป็นธาตุพืชครับกับ อืมธาตุพิษเนาะ เจ้าคิเรฮานะของผมตัวนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วคิเรอิฮานะนะครับ <laughs> โอ้โห คือพอจะทราบครับคำแปลภาษาญี่ปุ่นตัวนี้ เดี๋ยวเรามา power up เลยดีกว่าครับ โอ้โห น่าจะอยู่จริงๆตัวนี้น่าจะสูงถึง สองพัน ซี พี เลยทีเดียวครับ แต่ว่า Stardust ของผมไม่น่าพอครับ Stardust ผมเหลืออยู่แค่แสนสามตอนนี้ ส่วนเจ้าตัว เจ้าตัว เจ้าตัว แคนดี้เนี่ยพอได้ครับ พอไปวัดไปวาได้ แล้วก็ค่อนข้างจะหาจับยากเหมือนกันนะครับ เจ้าตัวออดิตตอนนี้ โอ้โห ครับก็มาต่อกันนะครับกับ กองทัพ IV ร้อยของผมนะครับผม เมื่อตอนเย็นนี่ อีโวเจ้าคิเรฮนะไปแล้วนะครับ แต่ว่าอยากให้มันต่อเนื่องกันก็เลยมา อีโว เพิ่มนะครับผมเพื่อที่จะตัดให้เป็นคลิปเดียวกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องดูหลายรอบนะครับ ให้เป็นรอบเดียวกันไปเลยนะครับ กับกองทัพ IV ร้อยนะครับผมแม่ได้คิเรฮนะ IV ร้อยมาแล้วหนึ่งครับ ตอนนี้ จัดไปเลยครับ ฟูจิกิบานะครับ แหมเปลี่ยนชื่อไว้แล้วครับ จะได้เรียกชื่อถูกครับ คราวนี้ IV ร้อยเหมือนกันครับ ก็เช็คจากนี่ครับ Simple Amaze ครับ เอส พี is Strong แล้วก็ With Attack Defense ครับ อ่า ทั้งหมด stat ว้าวครับผมสำหรับสีแดงครับ IV ร้อย Evo เลยครับผม มา จะได้เจ้าตัวฟูจิกิบานาอีกหนึ่งตัวครับเพิ่มแต่เป็นตัว IV ร้อยแล้วอาจจะไม่ได้ power up ครับ เพราะว่า Stardust เหลือน้อยเต็มทีครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บ Stardust แล้วก็ค่อยๆ power up กันนะครับผม เพราะว่าตั้งใจจะไป Evo เจ้าตัว Gen สอง เพิ่มนะครับ อ่า เอาแปดร้อย เอ้า ต่อสิครับปะโทรออะไร มาครับ มาเจ้าฟูชิกิโซเหรอครับ มาแล้วครับ จัดไปครับ IV ร้อยดูค่า ซี พี น่าจะพันกว่าๆครับ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าพันเท่าไหร่แล้วมาดู skill ถ้าไม่ตายกันด้วยครับ จะได้ skill ใหม่ไหมนะครับ โอ้โหแม่ skill สวยครับ อันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรครับ เป็น Tail Blizzard นะครับ โอ้โห ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้าตัว IV ร้อยของผม บาน่าเนี่ยครับร้อยพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดเองครับผม ก็เฉพาะเจ้าฟูจิกิบาน่านี่นะครับ มีตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงสองตัวครับผมอ๋ออดไม่ได้ครับ ก็อยากจะ power up สัก สองสาม ที จัดไปครับ power up ให้เขาหน่อยแล้วกันนะเอออีกสักสามสิบเจ็ดมาโอ้โห ได้อีกสักแต่ก็แหมมันอดไม่ได้อะครับ มันต้อง power up ต่อ อ้าวพันหกก็พอครับนี่ครับ เจ้าบานใหญ่ของผมก็ IV ร้อยครับพันเจ็ดยี่สิบสี่ครับแหมจริงๆเราควรจะเก็บ Stardust ไว้ power up เจ้าตัว IV ร้อยเยอะๆนะครับ นี่ครับ เอช พี Attack Defense นะครับ ครบครับ ไปกันต่อเลยดีกว่าครับ ของผมนี่ยังมีตัวเจ้าตัวต่อไปก่อนครับ ว่ามีเจ้าตัวไหนที่ IV ร้อยอีกนะครับผม มีกิราดอสแน่นอนครับอีกหนึ่งตัวนะครับ เจ้าตัวคิเรฮานะไปแล้วครับ ตัว IV ร้อยนี่ครับดิโต้โอ้โหดิโต้ครับ เดี๋ยวจะเอากองทัพ IV ร้อยไปตียิมครับ Simple Amaze ครับ เอช พี is Strong ครับอ่า with Attack ครับ with Defense ครับ Stat ว้าวครับผม อันนี้กดเพื่อเช็คให้ดูนะครับว่า IV ร้อยจริงๆ Evo เลยครับผม มี candy อยู่ แปดสิบ นิดๆอ่า Dugtrio เหรอครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้นั้นมันนกสามหัวครับ อืม เปลี่ยนชื่อไปแล้ว ผมเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าดิโด โอ้โห โอ้เจ็ดร้อยหกสิบ โอ้แต่ โอ้เป็น Stone Edge เลยครับแม่ อยากจะ power up ขออนุญาตไป power up แล้วกันนะครับ Ditto IV ร้อย เนี่ยครับ Dugtrio เออใช่ Dugtrio ครับ IV ร้อยเลยทีเดียวครับมีอีกตัวหนึ่งก็เป็น Simple Amaze เหมือนกันครับแต่ไม่ใช่ IV ร้อยครับ อืมเป็น Earthquake เลยครับตัวนี้ โอ้โหจับมาจากนครราชสีมาเลยทีเดียวนะครับไปกันต่อครับ IV ร้อยตัวที่สองไปแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเจ้ากบเขียวกำลังจะมาแน่นอนครับ ตามหลังเจ้าคิเรฮนะมานี่แหละครับ ก็จะมีตัวไหนอีกเอ่ยของผมนะครับผมก็คงต้องไปที่ เจ้าตัวโกรซี่ครับแม่โกรซี่ IV ร้อยครับ โอ้ Simple Amaze ครับ เอช พี Strong ครับ with Attack with Defense ครับ Stat ว้าวนี่นอนแน่นอนเลยครับ จัดการมาเลยครับ Stardust มีเยอะครับ มาแล้วครับสามตัว IV ร้อยครับรวมเจ้า คิเรฮานะด้วยก็เป็นสี่ตัวแล้วครับตอนนี้ มา โอ้โห จัดไปครับเป็นเจ้าเกงก้าเหรอครับ มา IV ร้อยครับเดี๋ยวค่อยๆ power up เอาแล้วกันนะครับผมเก็บ Stardust ไว้ Evo แล้วก็ power up เจ้าตัวจระเข้น้อยก่อนครับ มาแล้วเกงก้า IV ร้อยครับมา ซี พี เท่าไหร่เนี่ยพันเท่าไหร่ พันสี่เก้าสิบหกครับอืมพอใช้ได้ครับ แหมขอเปลี่ยนชื่อหน่อยแล้วกันครับ เปลี่ยนเป็นผีร้อยแล้วกันครับผีเต็มร้อย มา อ่าให้มันรู้ซะบ้าง นี่ครับ skill เป็น Shadow Ball ด้วยครับแหม จัดไปครับกิราดอสครับน่า จับปลาเยอะเป็นหน่อยครับ ปลาไม่กากของเราครับแหมช่วงนี้เก็บ candy มันครับมีสับปะรดนี่ ใช้สับปะรดอย่างเดียวเลยครับ ไหนอะ ปลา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 มากี่แคปอยู่ไหนวะ มากี่แคปมาหา มาหากันหน่อยโอ้มีตั้งแต่ ซี พี ร้อยเจ็ดสิบหกเลยครับยัน โอ้โหนี่ครับ ยันร้อยกว่ากว่าร้อยแปดเลยครับนี่มีเจ้าใหญ่ด้วยนี่ครับ ทั้งหมดนี่น่าจะเป็น Simple Amaze เกือบหมดครับมีสตองนิดหน่อยครับ สำหรับสีแดงนะครับตัว IV ผม IV ร้อยนี่ร้อย สามสิบแปดนะครับเป็นมากิแครบ ร้อยสามสิบแปดครับ Simple Armed เอช พี Defense อ่า Attack Defense ครับ Stat ว้าวครับผม จัดการเลยครับ อีโว เลยครับ เจ้าคิรอสตัวใหม่ของเรา เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับ ก็ภาวนาให้เป็น skill ของธาตุมังกรที่มาใหม่แล้วกันเนาะ มา โอ้ จะถึง สองพันไหมเนี่ย น่าจะถึงนะครับผม ว้ากิราดอสได้เป็นตัวสุดท้ายแล้วครับของผม สองพันหกสิบสอง เลยทีเดียวครับ เป็น Hydro Pump ครับผม แล้วก็เป็น Dragon Tail ครับ ไม่แน่ใจว่าธาตุตีนี่จะเป็นธาตุ ใหม่หรือเปล่านะครับ แต่ Hydro Pump นี่ก็โอเคแล้วครับ เป็นที่ happy กันไปครับ อืมต่อตอนนี้ต่อให้ได้เจ้าทวิตเตอร์ก็ไม่ซีเรียสครับ ทวิตเตอร์นี่ตีค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงขึ้นนะครับ ก็โอเคเลยใช้ได้ครับผม ฮาจิแครป ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดไปครับ โอ้โห น่าจะหมดแล้วมั้งครับผมกับกองทัพ IV ร้อยของผมนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะ แม่ อี วี ยังไม่เจอ IV ร้อยอะไรครับ คลิปต่อไปจะ จัดการครับ เพื่อนๆส่งข้อมูลมาว่าไข่สิบกิโลครับ เมื่อเดินถึงห้ากิโลแล้วให้ อีโว ธาตุน้ำสักหนึ่งตัวครับ ตอนห้ากิโลพอดีเป๊ะนะครับ เพื่อที่จะฟักไข่ออกมาเป็นเจ้าราปาตัวนี้ครับผม คอยดูซิว่า จะเป็นจริงอย่างที่เพื่อนๆส่งข้อมูลมาหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นจริงครับ ผมจะมีราปาเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับ พร้อมกับมี candy มาไว้ Power Up เจ้าตัวนี้ครับ เนี่ยครับ มา โอเคเลยนะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับมา ใช้ Sunstone ครับ อีโวเจ้าคิเรฮานะนะครับ ดอกไม้เริงระบำของเรา นะครับ กับเจ้าพวก IV ร้อยทั้งหลายแหล่ครับ ตอนนี้ หมดแล้วครับ หมด IV ร้อยตอนนี้น่าจะพอตียิมได้นะน่าจะมีประมาณหกตัวนะครับของผม อ่ามีกิราดอสสองตัวครับ มีฟูจิกิบานะสองตัวครับ มีดิโต้ Dugtrio ครับหนึ่งตัว แล้วก็ เมื่อกี้ตัวอะไรวะ ผีครับ อ่า มีเกงก้าอีกหนึ่งตัวนะครับผม ก็พอดีเลยนะครับหกตัวสำหรับ IV ร้อยนะครับอ้าวมีเจ้า คิเรฮานะอีกหนึ่งตัวครับ เป็นเจ็ดตัว เดี๋ยวค่อยไปตียิมครับกับกองทัพ IV ร้อยครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อาจมีตัดต่อนิดหน่อยนะครับ ชอบกดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ